เฮ้ยยิงหน่อยโอ้มันเดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวเข้าไปแล้วนี่อยู่นี่โจ
เปิดหน้าให้หมดแล้วเปิดหน้าให้หมดแล้ว
เดินสวนกับมัน โอ้ กูแบบกูยิงไม่ได้กูเป็นช็อตกันยิงไกลเกิน
เมื่อกี้ยิงโฟนิกแล้วก็ไปเจออีกเดี๋ยวกงเลย
อย่าวัดอย่าวัด
Last player stand. One enemy remaining.
ออฟนะทีมออฟนะ พุ่งไปเลย
สวนพุ่งสวนชนะพุ่งสวนชนะพุ่งสวนชนะ
เออ
Hello there. Nice.
แล้วแกเอ๋แค่อย่างนี้เราไม่ทำอะไรแล้วนะ เอ๋เลยเอ๋เลยทีมสองต้องเอาเลย กูยังไม่ยิง
One enemy remaining.
วาย
เว้ยเว้ยเว้ย
แนวปิดแล้วจบ
โอ้ยมันออฟอะ
โอ้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเจอแล้วตัวตัดเจอด้านข้างข้างล่างเดี๋ยวสองตัว เมียนตีไล่เลย
สวย
เมียนตีไล่เลยโจนคิวด้วย
Here
Spike planted. One enemy remaining.
ตัวท้ายน่าอยู่ด้านซ้าย
งงใจงงใจ
โยก
ไปอดทนไว้เอาเฮียไป ไปเดินผ่านมาละ
เจ็บเจ็บเจ็บตัว
ผ่านมาละผ่านมาละผ่านมาละเข้าเอเข้าเอ อุ้ยเฮีย
คนเด็กยังอยู่นะ
อะไรวะ
ตรงไหนตรงไหน
เมื่อกี้กูโดนข้างหลังเอออยู่ไม่ได้
ตัว
โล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 
ซ้ายซ้ายซ้ายสุดซ้ายสุดโจซ้ายสุดซ้ายเลย
ผมเป็นโลนะ
One enemy remaining.
เกินเกินเฮ้ยเมื่อกี้เกินว่ะเกินว่ะ
น้องๆโจบอกเฮเว่นก็คือเอ กูเลยไม่หันไปดู เอ้ยปืนสวยเก็บได้ปะ
โอ้เชี่ย
ディオ。ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。せっかく祖父のジョセフが私のザワールドの正体を。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう、では十分近づくがよい。
ไอ้
เดี๋ยว
เต็มเลย โอ้โอ้โอ้
One enemy remaining.
โอ้ย
Spike's there. Spike's here. Spike is here. Yikes. Enemy kill. Three.
โอ้กูใส่ยิง
One enemy remaining.
Hello there.
Spike planted.
โอ้ไอ้ที่ปริ้นนี่มันสร้างไอดีมาเล่นเทียบทีล้วนเลยนี่หว่าไอ้สัตว์
One enemy remaining.
อีเหี้ยถ้ามันเล่นก็คือล่าสุดเล่นอารามเหี้ย
ได้เหรอ
Train hard.
มี
Spike's here. Spike's there.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ช่วยยิงกูหน่อย3ตัวอยู่ตรงกูเนี่ย
One enemy remaining.
อ่ะเหี้ย
บายบายบายแพ้ป่ะเนี่ยสวยไม่สน